จะล้ออะไร
วันนี้เราจะพาไปเล่นน้ำโคลนครับผมสระน้ำกระจาย
เหี้ยหัวกลางสองหลุมอ่ะ
โอ้ยมันยาวเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมึงน้ำกระจายโอ้ยมองไม่เห็นทางตกท่อแน่นอน
ไอ้เหี้ยแล้วตกถนน แล้วตกถนน
แม่งตกข้างทางเนี่ย
ติดกัน
เห็นดิโอ้ยโอ้ย เยี่ยม แล้วทำไมต้องอ้าปากเลยเวลา
เฮ้ยดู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 เฮ้ยของนี้น่าจะใหญ่กว่าพี่
เออลุยลุยลุยโอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เละไอ้พวกทำบ้านแม่งมองหน้าเราแบบแปลกๆว่ะพี่เรื่องอะไรกันเราถึงเรา
มาดริฟกาแฟกันครับกับบรรยากาศชิลๆชายคลองริมเขา
อืม นี่ ที่เรามา ทำอะไรกันแถวไหน ไหนบอกดิ
ทีแรกเราจะไปป่า
เออ
ไปดูสวนยาง
เออ
แล้วดีหลงดิ GPS แม่งพามา แต่ว่ามันพามาแบบเป็นถนนแบบเนี้ย เออ
เป็นถนนแบบไหน
แบบเนี้ย
แบบนี้
เนี่ย
เป็นแบบนี้
ที่ปูนที่แม่งไม่รู้ว่าเขาจะล้างเขาเอาของปกติเอาสองร้อยแปดสิบแม่งเอ้ยเด็กล้างรถแม่งคงจะแบบไอ้เหี้ยรถแม่งไอ้เหี้ยรถอะไรเออไม่รู้จะพูดว่าไง
โอ้โห คือ คือหลงมาทางแบบ โอ้ย
เขาบอกขายที่ไร่สองแสนแปด
เออ
แต่ว่ามันมีเจ็ดไร่ยังไง อันนั้นอ่ะป่ามะพร้าวนะ
นู่นอะไร
ป่ายางเออแต่ว่าเขาบอกผมมาสิบสองปีที่แล้ว
อืม อ๋อสองแสนแปด
ต่อ สองแต่ตอนเนี้ยมันได้ไร่อยู่เป็นล้าน
ล้าน
ตอนนั้น แต่ผมเลยจำผิด ผมเลยมาดูผิดแค่สิบสองปี
อืม สุดๆ แล้วก็หลงมาด้วย
หลงมา
อืม
มาออกได้ไงไม่รู้
ไม่น่าเชื่อ แต่ว่ามันก็หามาได้นะ
เละ
แบบเนี้ย ทางแบบนี้ ยางแบบนี้
เออแต่ว่าที่เขาถมไม่ตามถนน
เนี่ยยาง ยางเล็กกว่ายางแทรกเตอร์นิดนึง
ไม่ใช่ที่เขาถมไม่ตามถนนห้ามโกรธกันนะไอ้เหี้ยผมปั่นแม่งเละทุกอันเลยอ่ะต้องขอ
อืม เละเทะหมด
ขออภัย
อืม
ที่ดงที่ดินอะไร หน้าลงหน้ารถเต็มไปหมดเลย
นี่ นี่ยังไม่ใช้ฟันหน้าเจาะนะยังหลุมเป็นขนาดนี้
ครับ มองตรงหลงทางเสียเวลา หลงคันนาเสียคันเบ็ด
สุดๆ นี่เดี๋ยวมาได้กินกาแฟ
ดริฟกาแฟสักเหยือก กินเสร็จแล้วกลับบ้าน